อ่ะถึงเวลาแล้ว วันนี้วันเกิด
ที่อะไร
ของคุณนิววี่อายุครบ30 ขวบ
วันนี้เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
เมื่อวานคืน
วัน ย้อนหลัง
ไม่ correct
มีคนไม่พอใจ
error เป็นข้อสอบ error
โอเคครับขอโทษครับคุณเต
อ่ะเขาคุยกันอีกแล้วว่าเธอ เขาโอ้ยเกินมาเข้าพิธีการกันสิ
มา
สำหรับใช้สถานีนี้ครับเป็นวันเกิด
เพราะเดี๋ยวตอนเที่ยงเราต้องคืนสถานที่เขา
โอเคครับก็วันนี้นะครับเรามาทำบุญร่วมกันนะครับเนื่องใน วันคล้ายวันเกิดที่ผ่านมาของคุณนิวี่นะฮะ ก็เรามาร้องเพลงให้พี่นิวพร้อมกันไหมครับ จะนำโดยพี่เตนะครับผม
เป็นเพลงอะไรครับ
Happy Birthday
Happy Birthday
เพลงประกอบซีรีส์แพนแมน
นิวร้องมึงยังไม่รู้เลย ยังร้องไม่เป็นเลยอ่ะ ทุกคนครับ ตบมืออะไรยังไม่ทันร้องเลย แล้วทุกคนร้องเลยเดี๋ยวขอร้องตามหนึ่งสองสาม
อ่ะ แฮ
ร้องด้วยตัวเองก็ต้องร้องด้วย
Happy birthday
วันเกิด
เย้ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณครับ
ทำด้วยใจทุกคน
ขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงบ้างครับ กับบรรยากาศในวันนี้
โอ้ อะไรนะ อ๋อมัน
อยากขออะไรที่เป็นไปไม่ได้ปะ
อะไรนะครับ คืออะไรอ่ะ ช็อตฟีด ไปเลยไฟฟ้าแสนโวลต์
ตอนที่เราคุยกับมุกอะที่มุกบอกว่า
อะไร
10 years and counting อะใครเขากับมึง
เออ อ๋อเอา 10 year counting and อะไร still ใช่ไหม
10 years still counting
and then stop now
อ่ะ
อ่ะ
ขาดหรือเปล่า
ได้ไม่ขาดพูดเลยครับ
ก็คือว่า
เราต้องคืนสถานที่แล้ว
เค้กอะมันไม่ใช่เค้กธรรมดามันมีเซอร์ไพรส์ด้วยอ่ะมาลองดูเค้กอันแรกอันไหนฮะ
มันเป็นเค้กอะไรครับ
อัน เธอพูดเลยเหรอเค้กอะไรอันนี้ดึงตรงไหนนะมีรู้ไหมฮะดึงตรงไหนนะ
อันนี้มันมีอยู่แล้วไหม
เฮ้ยใช่ป่ะใช่ป่ะ เฮ้ยใช่ป่ะ ใช่ใช่
ไม่ใช่เปล่า
ก้อนนี้ของใครก้อนนี้ของใคร
อันนี้ดึงแล้วพัง ใช่ไหมพี่อู๋
ใช่ไหม
ดึงแล้วพังมั้ง
ฉันมาจากเกาหลี ก็เพราะพี่นิว
ลองยกลองดู
นี่ไม่มี
You know what I'm saying? You understand me? I read your text.
มา
อ๋อมันผิดกฎเหรอ เอาเหรอ ขอกินนะขอกินนะขอกินไปแล้วนิดนึงนะ กินอันนี้ไปนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวไปถ่ายรูปนะ หาเจ้าแล้ว โอเค โอเคนะ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
อุ้ย ต้องเล่นแบบไม่ตื่นเต้น
เอาแม่นาก็ไม่ไหวแล้วป่ะเดี๋ยวนี้
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
โอ้ย โอ้ยอยากขอให้สิ้นสุด
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ไปหน้าวัดไป
มันฟิวแห่นาคเลยนะเนี่ย
มันซ่อนได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยมันทำอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงอ่ะ
ใต้โต๊ะมันมีอะไรหรือเปล่า
เอาเปื้อนนี่มันเปื้อนนี่ เราไม่เปื้อนลงสีดำนะเปื้อนลงสีขาว
ที่ระลึกงานวันเกิดนิวี
เฮ้ยสวยสวยสวยสีไม่แย่
มึงเป็นคนดึงตรงนี้
สีไม่แย่
ไปดู
สีไม่แย่สีไม่แย่
เดินก็ไม่ได้เสื้อก็เลอะ
เดี๋ยวก็ได้วันเกิดตัวเองก็เพิ่งผ่านมา
ช็อกโกแลตที่จับมือนี่ Oh my god นิ้ว เปลี่ยนเสื้อไม่ต้องเช็ดทับทิ้งเลยเปลี่ยนเลย
อุ้ยไม่สุดสักทีจริงๆนะเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นอะไรยังไงเนี่ย
เอาจริง2 กิโลไม่แบบจริง
มันเทคโนโลยีอะไรอ่ะ
กระเป๋าโดเรมอนกระเป๋าโดเรมอน
สุดแล้วมั้ง
โอ้
โอ้
ที่ดินตรงพระรามเก้าที่เราคุยกันไว้ไป
ที่ดินพระรามเก้าที่เราคุยกันไว้
เอาละ เอาละ
พี่ติ้งเห็นเลยว่าเสื้อเลอะ
อ่ะ มาดึงอันนี้ก่อนนะทุบอ่ะ
เรามันจะมีอย่างนี้อีกทุกก้อนเลยเหรอ
เกือบทั้งหมดเลยครับ
โอเค
โอ้
ขอบคุณครับ
ดึงได้ด้วยเหมือนกัน
เอาเลยฮะ
แต่เสื้อไม่เลยนะ
โอ้ เอาละ ไม่ไกลเกินจริง โอ้
แต่ก้อนเนี้ยจะไม่มีเงินนะเป็นเครื่องเช็คธนบัตรคือก้อนนี้
ให้นับให้นับให้นับ โอ้ คิดว่าหมดหรือยัง ไปก้อนต่อไปลุย ไอ้นี่3 ขวบนี่2 ขวบผมจริง อ่ะ ทุบเลยครับ อะไรเอ่ย
ไอ้100อึดแห่งอึดอ่ะเคยดูไหม
100 แห่งอื่น
ร้อยเลยนะ
ร้อยอึดร้อยอึดร้อยอึดอะไรใน Netflix อ่ะ
ร้อยเลยนะ
ของเกาหลีอ่ะ
ใช
บอกดูไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรารีบ
่
Google พูดตอนนี้เรารีบทำเป็นพูดจะได้มี moment
นี่มันพอ
เร็วเร็วเร็ว เร็ว